Let me see you go hard.
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียม งานกันไปค่อนข้างจะ ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีละ นะครับ เราก็ยังมีคงมีงานกันอยู่สัก สามสี่ งานนะครับ ก่อนจะถึงสิ้นปีนี้นะครับ งานที่เราจะต้องมีต่างจังหวัดเนี่ย เราก็เดินทางกัน เหมือนเดิมใช้ระบบเดิมกันเดินทางกันอยู่นะครับ มีงานตอนนี้อยู่ใกล้ๆเราก็จะเหลือที่อยุธยานะครับ สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ ไกลหน่อยก็คือทางภาคใต้นะครับเรายังไงเรา ก็ยังต้องเดินทางกันทั้งปีแล้วปีนี้ครับโดยรูปแบบทั้งทั้งทั้งระบบของการขนส่งไทยนะครับทั้ง ทั้งรถทั้งเรือนะครับรถส่วนตัวนะครับเครื่องบงเครื่องบินเราก็ไปกันนะครับ สำหรับไตรมาสสุดท้าย เรายังคงทำงานในรูปแบบของเทรนด์สำหรับปีสุดท้ายเนี่ยเหมือนเดิมอยู่นะครับงานใหม่สำหรับปีหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะ ได้น้องที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับการทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ย มาช่วยนะครับในการวางกลยุทธ์ยุทธศาสตร์กันอีกทีนึงนะครับสำหรับปีนี้เราก็ยังคง เก็บรายละเอียดของงานเดิมๆที่ยังมีคงค้างอยู่ในสำหรับปีหน้าให้เรียบร้อยนะครับ รูปแบบการทำงานค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละ การทำงานในแต่ละฟังก์ชัน นะครับสำหรับปีนี้ กลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ที่เราวางแผนไว้ก็คือ ออกไปเปิดตลาดในพื้นที่ที่เป็นตัวอำเภอเนี่ยมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโพนพิสัย อำเภอบรบือ อำเภอ เพนนะครับแล้วก็ด่านขุนทด นะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างประเภทนี้เราก็ ให้การสนับสนุน เอส เอ็ม อี ค่อนข้างจะ เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่า เอส เอ็ม อี เป็นแขนขาประเทศเนี่ยเราต้องการจะทำให้สิ่งเหล่านี้ ขับเคลื่อนประเทศไปด้วยในรูปแบบของ เอส เอ็ม อี ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนปีหน้าเราจะทำงานกันในรูปแบบไหนเนี่ยนะครับเราติดตามกันนะครับของปัจจุบันนี้นะครับ มีการขยายตัวค่อนข้างสูงนะครับ ความที่เป็น Gen Y และ Gen Z นะครับที่เด็กรุ่นใหม่ที่จบใหม่ๆเนี่ยอยากเป็นนายของตัวเอง มีความ กระตือรือร้นหรือความอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยค่อนข้างสูง อพอเข้ามาอยู่ในวงจรจริงแล้วเนี่ยก็จะมีการ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่เดินหน้าต่อไปได้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยัง ลอง ลองผิดลองถูกซึ่งซึ่งสามารถที่จะ ล้ม ได้บ่อยครั้งกว่า Gen Gen X นะครับเพราะ Gen X นี่คือเป็นยุ่งช่วงอายุที่ที่ ที่คิดว่าต้องสร้างความมั่นคงแล้วนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เจเนเรชันแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีอย่างแยกออกไป ประเทศไทยสำหรับปี สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ เขาก็มองว่าเศรษฐกิจที่จะต้องเติบโตไปเนี่ยก็มีห้า ห้าหมวด ใหญ่ๆนะครับ ที่จะขับเคลื่อน ประเทศไทยให้ออกจากระบบที่มีรายได้ปานกลางนะครับ ในยุคของ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเป็นยุคของเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรรมก็จะมีการส่งออก มีการแปรรูปบ้างเลยครับ พอเข้าสู่ยุค สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นยุคของ อุตสาหกรรมเบา ก็จะมีพวก เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรเนี่ยเข้ามาบ้างนะครับสำหรับปีที่ สามจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ อุตสาหกรรมหนัก ก็จะมี พวกอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ สร้างโรงงานขนาดใหญ่ แล้วมีการระดมทุนจากต่างชาติเข้ามาทำงานนะครับ แล้วก็ ใช้นะครับหุ่นยนต์หรือโรบอทพวกนี้เข้ามาทำงานนะครับ ถ้าประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ย เราก็วางแผนยุทธศาสตร์สำหรับ ห้า หมวดใหญ่ๆนะครับ ว่าจะเป็นวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อมการท่องเที่ยวนะครับ พวกดิจิตอลเอ่ยอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ามา แต่หมวดที่ในอุตสาหกรรมที่เรามีอยู่เดิมอยู่แล้วใน สามจุดศูนย์ เนี่ย เราควรจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะเป็น เครือข่ายในการนำทาง นำ นำธุรกิจนะครับ นำทางให้ธุรกิจเนี่ยโตไปแบบ คล้ายๆใยแมงมุม สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้หลายๆจุดนะครับ สำหรับ สี่จุดศูนย์ นี่น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งปีหน้าเราก็คงจะดำเนินการตามนี้ต่อ
นี่
นะครับแล้วก็มีการเชื่อมแพลตฟอร์มระหว่างในประเทศนะครับ
คือ
เช่นเขามีแบบอย่างตลาด
ฮะ
.com นะครับในประเทศมาเลเซียหลาย ๆ เจ้า เขาพยายามให้ผลักดันแพลตฟอร์มแบบนี้เชื่อมต่อพวกบริการต่างประเทศ แล้วรัฐก็ไปอัด
อ๋อคือให้เปิด เอ พี ไอ หากัน
ถูกต้องครับ
ลิงก์กัน
นั่นหมายถึงคนขายของในตลาด .com คุณก็สามารถเอาไปขายของใน eBay หรือใน Amazon ได้เลยฉะนั้นเขาสนับสนุน
โดยการโพสต์ครั้งเดียว
ถูกต้องครับ นั่นคือการสนับสนุนลงในแง่
โอ้
local provider นะครับแล้วก็ push ออก
เออ
ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็ ต้องบอกว่าเรามีความได้เปรียบ อยู่หลายๆด้านสำหรับ นักลงทุนที่เข้ามาลงทุน ต้องบอกจริงๆประเทศไทยเป็นจุดที่ได้เปรียบของเศรษฐกิจค่อนข้าง ดีพอสมควร เนื่องจากว่าเราเป็นศูนย์กลางหรือว่าเป็นฮับสำหรับที่จะ ในอาเซียนที่จะโยงใยไปสู่ทางประเทศอื่นๆที่เป็นอาเซียนกับเรานะครับ ก็สุดท้ายนะก็ผ่านทางไทย ไทยก็จะ เชื่อมต่อไปอีกทางประเทศอาเซียนได้ง่าย แม้กระทั่งทาง จีนที่เป็นมหาอำนาจใหญ่ๆเนี่ย เข้ามาก็ต้องมาผ่านที่ประเทศไทยแล้วก็ผ่านไปที่ประเทศอื่นๆนะครับ ความได้เปรียบตรงนี้แหละ แต่ว่าเนื่องจาก ด้วยของเชิงนโยบายของรัฐบาลจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้ประกาศนโยบายที่จะใช้ของ โรดแมปที่การเดินหน้าประเทศไทยก็พอประกาศใช้ออกมาครับ สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับทำให้เห็นภาพค่อนข้างชัดนิดนึงทำให้ผู้ประกอบการหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยตื่นตัวกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็เป็นผลดีอย่างมากๆเลยนะครับที่เราจะได้ใช้นวัตกรรมนะครับที่คนไทยที่คิดว่ามีทรัพยากร ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่ถูกนำมาใช้จะใช้อยู่ในกลุ่ม กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเองตอนนี้เราจะเอากลุ่มนี้นะครับมาพัฒนานะครับอาจจะใช้วิธีการใช้ข้อมูลร่วมกันนะครับผ่าน เอ พี ไอ นะครับแต่ใช้ฐานข้อมูลร่วมกันหรือว่าทำเป็น Open Source ไว้ให้ทุกคนเข้ามาทำงานร่วมกันได้แล้วก็ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะเชื่อมโยงต่อไปอีกทีหนึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับ
Let me see you go hard.